สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดียามเช้านะคะไป เปิดประตูก่อนนะคะ เปิดประตูก่อน วันนี้บรรยากาศครึ้มๆฝนจะตกไหมเนาะ สองแม่ลูกก็ริมหญ้าอยู่ทางด้านหน้านู่นล่ะค่ะ อย่างน้อยก็เช้า เปิดประตูเสร็จแล้วก็จะเปิดน้ำต้นโม่นะคะ เปิดทีละสายเนาะเปิดสายนี้ก่อนนะ เปิดวาล์วตรงนี้ มันจะมีสองสายนะ เนี่ยก็เปิดสองสายเลย เพราะว่าใบต้นโม่นะคะเหลืองแล้วเนาะ ต้นโม่เหลืองแล้ว โอ้ย ตัดทำไมเนาะยานี่ มันเหลือง ยิ่งเราตัดมันก็จะยิ่งจะไม่รอดแล้วนี่ มันเข้าสู่หน้าแล้งแล้ว ต้นไม้ต้นไหลใบเหลืองหมดแล้วลูกนกของเรายังอยู่ไหมเนาะ หรือว่าแม่พาบินไปหรอบ่ เป็นห่วงจังเลย ว่าไงจำปา เดี๋ยวจะเอาอันนี้มาเก็บเอารถเข็นมาเก็บหญ้า ว้าว อ๋ออันนี้คือแม่มันหรือเปล่าเนี่ย ใช่เปล่าใช่แม่หรือเปล่า ฮะ ใช่แม่ไหม เดี๋ยวดูก่อน จ้าเอ๋ว่าไงเจ้านกน้อยยังอยู่ไหมเอ่ย ไหนดูซิไปหรือยัง เอ้า อุ๊ยตกใจหมดเลย อ๋อ อ๋อมันยังอยู่มันบินได้แล้ว นั่นไง เอฟ ซี มันบินได้แล้ว อุ๊ยดีใจจังเลย นั่นไงมันบินได้แล้ว เฮ้ยอย่านะจำปา ไม่เอา ไม่เอา อุ๊ยดีใจจังเลยมันมันบินได้แล้วมันโตแล้วมานี่จำปา จำปามานี่ ไปไปกินอาหารเม็ดไป มานี่ มากับแม่แล้วเร็วมากินอาหารเม็ดเร็ว มันโตได้แล้วมันบินได้แล้วค่ะ เอฟ ซี แม่ดาก็ห่วงมันนะห่วงกลัวแม่มันจะไม่มาดูแลเอา มาลูกมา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  โอ้โห นี่ จำปา ตามแม่มาทำไม เจ้าตามแม่มาทำไม ครึมครึมฝนจะตก ดอกอะไรเนี่ย ดอกคูณสายลุงสีสวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี สีชมพู โอ้ นี่ สีชมพู เข้มสีชมพูอ่อน แม่ดาจะมาลื้อเอาสายยางนะ มาไปใส่ อะไรอะไรอะไร ฮะ อะไรฮะ เอาสายยางไปใส่คอสมอสก่อนนะคะ เพราะมันยาวอยู่ แล้วมันก็จะมีแตกอยู่นะก็ต่อเอา มีแตกอยู่ก็ต่อเอา ไม่เอา ไม่เล่นอะไรตรงนี้ฮะ ตามป้ามานี่ ไปไปไปกินอาหารเม็ดไป ไม่ต้องมาแอบอยู่นี่ ไปเร็ว ไปกินอาหารเม็ดไป ไปกินอาหารเม็ดเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเฮ้ย ไปเลย เดี๋ยวโดนตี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 ไปเลย โดน ตัด ตัดมันก็เลยไอ้นั่นมันก็เลยแตก ตัดออกเป็นท่อนๆ เอาตัดนะ โอ้ยบอกเลยสิโอ้ นี่ไง มันก็มีดอกแล้ว สายนี้นะ แตก มันแตกตอนเราตัดหญ้าไม่ได้เก็บเนาะมันก็เลยแตกนะ โอ้โหทางใหม่สวยจังเลย แม่ดาไม่ได้มาดูเนาะสวยมาก นี่ มาวางดู คอสมอสออกดอกแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อ เดี๋ยวว่ามันน้อยซื่อๆเด้อมันออกดอกแล้วเด้อ อุ้ยอุ้ยหักเนาะ ดินมันแข็งมันเก็บไม่ลงเลย อ่ะ เดี๋ยวทดสอบดูว่ามันเป็นยังไงสปริงเกอร์มันใช้ได้ไหม ลองเปิดน้ำมานิดนึงสิ แอน อุ้ยตกใจหมดเลย มันก็โอเคนะ เอฟ ซี ใช้ได้ทุกตัว มีแต่ตัวนี้ที่มันเบา ใช้ได้อยู่ โอเคทุกตัวเลย มันหมุนดี อ่าหมุน แต่มีตัวนี้ไม่หมุน ตัวนี้ไม่หมุนต้องเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้มันไม่หมุน น่ะ ตัวไหนมันไม่หมุนเราก็เปลี่ยนซะ หมุนดีขนาด มีแต่สองหลักมันปรับไม่ได้ แต่ว่ามันเบา มันเบาเราก็จะเปลี่ยน นี่มันเบา นั่นหมุนดีขนาด เปียกหมด ต้องเอา ต้องเอาเสียมมาขุดหลักมันเนาะ เสียมมาขุดหลักมันให้มันปักได้มันปักไม่อยู่ ปักไม่ลงดินมันแข็ง มันก็โอเคนะอีกทีนะ เราก็ดึงทางโน้นอีกสายหนึ่ง ทางทางนี้อีกสายหนึ่งสามสาย เป็นดอกแล้วนะเห็นไหม สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะหมุนทุกอันนะคะ ยังใช้งานได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเอาเสียมมาขุด ขุดให้มัน ให้มันฝังดินได้เนี่ย หมุนทุกอันเลยทุกตัว มันก็จะได้ ก็จะได้เบาแรง แล้วก็ดึงสายโน้นไปฝั่งทางโน้น หมุนทุกตัว แล้วก็สายนี้เนี่ยสายนี้ยังไม่ได้เปิดรวงดู มันออกดอกแล้วนะ เอฟ ซี เนี่ยอย่าเห็นว่ามันเล็กนะ คือถ้ามันงามมันก็จะสูงกว่านี้ แต่ว่ามันดินมันนี่ ดินมันเรียกว่าอะไรนะอ้าวอ้าวจำปี ไป เสร็จแล้วเดี๋ยวถอดให้แอนก่อน นี่มันเริ่มสูงแล้วค่ะ เอฟ ซี ฝั่งทางนี้นะ ดินมันงามมันก็เริ่มสูงแล้ว ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี